ก็โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยครับ เดี๋ยวผมป๋าออมวันนี้จะมารีวิว รถกระบะบรรทุก ลังเบียร์นะ ลังเบียร์ หน้าจออาจจะกระตุกหน่อยนะครับ เพราะมอดพื้นที่ประมาณ 60 MB เป็นรถน้องของคนหนึ่งเขาฝากมารีวิวนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเครดิตไว้ใต้คลิปนะครับผม มาเทสระบบที่1กันเลย ระบบที่1คือเปิดฝากระโปรงนะ นี่นะครับ อันนี้เป็น โอ้โห อย่างสวย ช่างเขาทำงานดีมากเลย นี่ครับ ประตูเปิดได้นะ เดี๋ยวระบบไฟ ไฟหน้ารถติดนะครับผม ไฟกระพริบมีหรือเปล่า ไฟขอทาง ไฟขอทางมีนะ ที่ติดอยู่ด้านข้างนะครับ อย่างสวย มีไฟเบรกไหมเอ่ย ไฟเบรกมีนะ เป็นสีแดงแล้วก็ไฟถอยก็มีนะ ผมว่าเสียงเกมดังเกินว่ะ ไฟถอยนะ มีไฟถอยมีไฟเบรกมี โห ภายใน โอ้โห โคตรสุดท่านผู้ชม กระจกมองมี GPS มี โอ้โห พวงมาลัยหมุนได้ด้วยนะเนี่ย โอ้โห อย่างแจ่ม โอ้ กระตุกกระตุก โอ้โห ข้างหลังก็มีขอไฟ เอ้ย ขออภัยในความไม่สะดวก ด่วน เมืองจันทบุรีนะครับ ใครจะให้ผมรีวิวมอดก็ติดต่อมาได้ครับ ทางเฟซ ชื่อธนากรพ่วงเพชรนะครับ ติดต่อมาให้รีวิวได้นะครับ รีวิวมอดรถกระบะ ขนลังเบียร์อย่างแจ่มเลยท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยว ปรับภาพให้ดีๆก่อน โคตรแจ่มเลยท่านผู้ชม ประมาณนี้ โอ้โหเราไปซิ่งกันต่อเลย อาจจะกระตุก โอ้โห อาจจะกระตุกหน่อยครับ มอดพื้นที่เยอะแล้วก็ คอมกากด้วย เล่นไปก็เสี่ยงเกมเด้งนะครับผม เกมชอบเด้งเหมือนกันเวลาเล่นมอดเยอะๆ โอ้ รถก็ความเร็วก็ใช้ได้ครับ ขับอยู่ที่ 90 ผมขับอยู่ที่ 90 นะ ไปซิ่งสักขับให้มัน ได้ใจสักหน่อย ชอบภายในมากเลยอะโอ้โห อย่างสุดนะภายใน เหมือนว่ามันจะกระตุก ซิ่งแล้วซิ่ง เดี๋ยวหาที่จอดแล้วก็ปิดคลิปนะครับผม โอ้โห นี่เราจะเข้าไอ้อะไรเนี่ยภาษาอังกฤษ อ่านบ่ออก ไปเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปข้างในนี่นะ โอ้แหลกอีกแล้วแหลกอีกแล้ว เดินก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับใครที่จะ ให้ผมรีวิวมอดก็ติดต่อมาได้ทาง Facebook ธนากรพ่วงเพชรนะครับ ขอบคุณครับ